ครับสวัสดีครับ ผมสถิตธรรม เพ็ญสุขครับ เป็นผู้ก่อตั้ง องค์กรสันติสุขจักรวาลหรือว่า Universal Spiritual Organization ซึ่งเป็นองค์กรในการพัฒนาทางด้าน สันติสุขโลก ในการนำสมาชิกขององค์กร USO ของเราเนี่ยเดินทางไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะไปในสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นสถานที่ซึ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่มีพลังงานอย่างที่กลุ่มหินสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษ มหาพีระมิดกีซ่าที่อียิปต์ หรือว่าวิหารศักดิ์สิทธิ์ที่จอร์แดน วิหารเพตรา หรือว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศจีน เช่นภูเขาหวงซาน ภูเขาโพธซานเจ้าแม่กวนอิมพ้นทะเล หรือแม้แต่ที่ ประเทศญี่ปุ่นก็คือที่ภูเขาฟูจิยาม่า นะฮะทุกแห่งในโลกที่เราไปทำกัน ไม่ว่าจะเป็นที่อินโดนีเซีย ภูเขาไฟโบรโมที่กำลังคุกรุ่นอยู่ หรือว่าเป็นที่ประเทศพม่าที่มหาเจดีย์ชเวดากอง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพม่า และรวมทั้งหลาย ๆ แห่งในโลกไม่ว่าจะเป็นที่บาหลี นะฮะที่อินโดนีเซีย ที่เนปาล ที่กาฐมาณฑุ ที่ภูเขาหิมาลัย รวมทั้งหลาย ๆ แห่งในโลกที่ภูเขาไกรลาสที่ทิเบต นะซึ่งเป็นศูนย์รวมของพลังงานของจักรวาลนะซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ตลอดเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมาผมและสมาชิกขององค์กร สันติสุขจักรวาลได้เดินทางไปทั่วโลก ดังจะเห็นจากรายละเอียดที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับ นี่คือ ภาพของการเดินทางนะครับ ซึ่งเป็นการเดินทางของ กลุ่มเราที่เรียกว่า Save the World หรือว่า Universal Spiritual Organization เป็นการเดินทางเพื่อสันติสุขโลก เราไปนั่งสมาธิกันที่อียิปต์นะฮะ มหาพีระมิดที่อียิปต์ ที่ประเทศ ทิเบตที่ประเทศอียิปต์นะฮะ ที่กรุงไคโร นะฮะ ถัดมาก็เราก็เดินทางไปหลายแห่งในโลก เช่นที่ภูเขาไกรลาสซึ่งเป็นหิมาลัย ภูเขาไกรลาสที่เป็น เทือกเขาหิมาลัย ไปทำสมาธิในที่ต่างๆนะฮะซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยก็ไปพบกับธรรมชาติแล้วก็แผ่นดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ของ พรมแดนปากีสถานจีนที่เลลาดักที่ทิเบตน้อยนะฮะหรือว่าจะไปไกลถึงที่งอไบซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระสมันตภัทรมหาโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่ เกี่ยวข้องกับสติปัญญาและการเกื้อกูลโลก การทำสมาธิของเราแต่ละครั้งเราเรียกว่าสมาธิอภิจิตนะฮะเป็นการ ส่งพลังความรักให้กับโลก โดยการผ่านการทำสมาธิหมู่ร่วมกันนะฮะซึ่งการทำสมาธิที่เราทำอยู่นี่เป็นสากลนะฮะอย่างที่ให้ดูเนี่ยที่เจ้าแม่กวนอิม เราจะเป็นศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธ ศาสนามุสลิม ศาสนา ต่างๆ ไม่ว่าศาสนาอะไรก็เหมือนกัน เราไปทำสมาธิที่ภูเขาโบรโม ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่นะฮะภูเขาไฟโบรโม นะฮะหลายแห่งที่ผมให้ดูภาพคร่าวๆเนี่ยที่มหาพีระมิดก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นเส้นทางของการทำงานขององค์กรสันติสุขจักรวาลหรือว่าเรียกตัวเองว่า USO นะฮะเรียกภาษาอังกฤษว่า Universal Spiritual Organization องค์กรสันติสุขจักรวาลเดินทางไปที่เมืองเพตราอยู่ไปที่เมืองลักซอร์ไปที่อาบูซิมเบลเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของ อเมริกาใต้นะฮะของแอฟริกาใต้นะฮะก็คือแถวอียิปต์ลงไปเริ่มเป็นแอฟริกาใต้แล้ว แล้วเราก็เดินทางไปที่อเมริกาเป็นแคนาดาไปที่นิวซีแลนด์นะฮะไปที่ไอซ์แลนด์นะแล้วก็ไปทำพลังสมาธิของการรับแสงออโรราเพื่อเชื่อมกับคลื่นแม่เหล็กโลกในช่วงนี้เราจะมีปัญหาเรื่องพายุสุริยะที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงในโลก ซึ่งเกิดจากจุดดับในดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ระเบิดอย่างรุนแรงในรอบ 11,000 ปี แล้วการระเบิดในดวงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าจุดดับในดวงอาทิตย์ก็ส่งพลังงานที่เรียกว่าคลื่นแม่เหล็กอย่างแรงเข้ามาสู่โลกมนุษย์ซึ่งมีผลต่อมนุษย์และก็สิ่งมีชีวิตทั้งหมดฉะนั้นสมาธิที่เราไปทำก็คือเชื่อมกับพลังของคลื่นแม่เหล็กโลกให้เกิดสนามพลังของความสมดุลขึ้นเราไปทำมาเมื่อเดือนมีนาคมปี 2011 นะฮะหรือซึ่งเป็น mission ที่เราได้พบกับแสงออโรราที่ออกมา ลงมาจากท้องฟ้าสวยงดงามเหลือเกินนะฮะทุก mission ที่เราทำในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไอซ์แลนด์นอร์เวย์อังกฤษนะฮะอังกฤษเราก็ไปทำที่สโตนเฮนจ์นะฮะเป็นที่ซึ่งมี ธรรมชาติที่สวยงามเป็นกลุ่มหินเก่าที่มีอายุกว่า 4,500 ปีเชื่อกันว่าที่สโตนเฮนจ์เนี่ยคือแหล่งของการกำเนิดของอารยธรรมโบราณซึ่งเป็นรหัสของการ ซุกซ่อนของพลังงานที่เรียกว่าพลังงานอีเทอร์ซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่ใต้ดินซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกซึ่งผมเชื่อว่าคนอังกฤษยุคโบราณ ตั้งกลุ่มหินสโตนเฮนจ์ไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมทางมิติของพลังงานของแม่เหล็กโลกนั่นเองฮะ เราต้องยอมรับว่าตลอดการเดินทางของการทำงานของกลุ่ม USO หรือว่า Universal Spiritual Organization เนี่ยเป็นงานที่เราใช้เวลาติดต่อกันมา 5-6 ปี แล้วก็เรากำลังจะหาเพื่อนร่วมทางนะครับที่จะไปเดินทางต่อในเส้นทางสายไหม นะครับที่เราเรียกว่า Silk Road เดินทางตั้งแต่เมืองซีอานไปจนถึงเมืองอิสลามบัดประเทศปากีสถานผ่านถนนที่สูงที่สุดในโลกที่เรียกว่าถนน คาราโคลัมหรือถนนลอยฟ้าสูงกว่าประมาณ 4-5,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็ที่สำคัญวิวธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยเป็นหิมะเป็นปกคลุมไปด้วยความหนาวเย็นบางช่วงเราก็จะผ่านความแห้งแล้งกันดารที่เรียกว่าทะเลทรายโกบีนทะเลทรายโกบีเนี่ยเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกรองจากทะเลทรายซาฮาราซึ่งเราได้ไปทำ mission กันที่ทะเลทรายซาฮารามาเมื่อ ประมาณปีที่แล้วคือปี 2010 ที่เราไปที่ไคโรแล้วก็เดินทางข้ามฝั่งจาก อียิปต์ไปยังประเทศใกล้เคียงเพื่อทำ สมาธิกลางทะเลทรายนะครับที่ทะเลทรายซาฮารานั่นเองนะครับประสบการณ์จากการเดินทางไปของผมตลอดเวลา 5-6-7 ปีแล้วก็รวมทั้งการที่ตัวเองได้มีโอกาส ค้นคว้าในเรื่องของการทำสมาธิเพื่อสันติสุขโลกก็ทำให้เชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย สามารถที่จะเชื่อมพลังของตัวเราเองกับธรรมชาติได้ตามหลักควอนตัมฟิสิกส์ที่เราเรียกว่าสรรพสิ่งเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแยกไม่ออก นะฮะเดวิดโบซึ่งเป็นผู้ที่ค้นคว้าเป็นนักฟิสิกส์เกี่ยวกับเรื่องควอนตัมนะบอกว่าจักรวาลเนี่ยเชื่อมโยงกันตั้งแต่นะส่วนที่เล็กที่สุดจนถึงส่วนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและส่วนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออนันตจักรวาลคือดวงอาทิตย์คือดาวเคราะห์คือโลกแต่ส่วนที่เล็กที่สุดนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมทั้งมนุษย์เราด้วยทฤษฎีของเดวิดโบเนี่ยอธิบายถึงว่าในสำนึกของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยคือสำนึกของโลกและจักรวาลรวมทั้งสำนึกของมนุษย์เราด้วยนั้นการที่มนุษย์เราเดินทางไปทำสมาธิแล้วก็เผยแผ่ความสุข พลังแห่งสันติสุขให้เกิดขึ้นในระดับของจิตใจของเราเองมันก็จะเกิดคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าคลื่นชูมันเวฟคลื่นนี้มีความถี่เท่ากับสนามแม่เหล็กโลกคือ 7.83 เฮิรตซ์ซึ่งคลื่นนี้ก็ทำให้เกิดความสมดุลทางด้านอะไรทางด้านพลังงานสมดุลทางด้านจิตสำนึกมนุษย์และก็จิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตงั้นโอกาสที่คนจะเครียดหรือคนที่จะใช้ความรุนแรงในการต่อสู้ทำร้ายซึ่งกันและกันก็จะลดลง มีงานวิจัยของท่านมหาฤษีที่เราเรียกว่า TM Meditation Transcendental Meditation ซึ่งมหาฤษีเป็นมหาฤษีผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียซึ่งมาเปิดมหาวิทยาลัยทางจิตที่ประเทศฮอลแลนด์และอเมริกา ตั้งชื่อว่า Michigan Open University ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็วิจัยว่าการที่คนเรา สามารถทำสมาธิเพื่อแผ่พลังงานให้โลกเนี่ยมีผลก่อโลกมนุษย์และก็ต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆครับ
ค่ะ องค์กร USO ย่อมาจาก Universal Spiritual Organization เป็นการรวมตัวของกลุ่มคนผู้ที่มี ความเชื่อมั่นศรัทธาในพลังแห่งความรัก และพลังสมาธิจิตวิญญาณ เชื่อว่าพลังทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยสามารถนำมาใช้ให้ก่อเกิดประโยชน์ เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ เนื่องจากว่าช่วงนี้โลกกำลังเข้าสู่วิกฤตทางด้านภาวะโลกร้อนและแกนโลกที่มีการเปลี่ยนไปทำให้เกิด ภัยธรรมชาติร้ายแรงหลายอย่างขึ้นในโลกนี้ ดังนั้นกลุ่มคนเหล่านี้นะคะจึงได้พากัน เดินทางไปทั่วโลก อย่างเช่นประเทศจีน อังกฤษ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ และอินโดนีเซีย รวมทั้งอียิปต์ หลายประเทศทั่วโลกเพื่อที่จะปรับพลังงานให้แกนโลกเกิดความสมดุล และเพื่อที่ว่ามนุษย์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายอยู่กันได้อย่างสันติสุข ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีใจมุ่งมั่น ศรัทธาในด้านของความรัก และเชื่อมั่นว่าเราสามารถทำสิ่งที่ดีงามให้กับโลกใบนี้ได้ พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองได้ ก็ขอให้ได้เข้ามาร่วมกันทำสิ่งที่ดีงามให้กับตัวเองและโลกใบนี้ ร่วมกับองค์กร USO ด้วยค่ะ